สวัสดีครับ พบกับ Witty P. Chanel D นะครับ วันนี้ บอกแล้วว่ารีวิวทุกอย่างนะครับ วันนี้ผมสั่งซื้อล้อมานะครับ เป็นล้อรถเข็นขนาด 2 นิ้วนะครับ ตัวนี้ ล้อรถเข็นขนาด 2 นิ้ว 1 ชุดนะครับ มี 4 ล้อ นี่ สีเขียวๆนี่นะครับ สั่งซื้อมาจาก เหมือนเดิมครับ เว็บสั่งซื้อของนะครับ ทำไมถึงสั่งซื้อล้อตัวนี้นะครับ ก็เพราะว่า ผมเลี้ยงสัตว์นะครับ เมื่อกี้เห็นว่าผมมีกิ้งก่าเพียบเลยนะครับ ไอ้นี่รีวิวแปลกๆนะครับอ๋อไม่แปลกแล้วครับ ก็ซื้ออะไรมาก็รีวิวหมดแล้วครับเพื่อมีคนอยากรู้นะครับ สำหรับสเปคล้อนะครับ ตัวนี้เป็นวัสดุเป็นไนลอนนะครับนี่ เป็นไนลอนนะครับ มีการรับประกันด้วยรับประกัน1อาทิตย์นะครับ รู้จะทันหรือเปล่านะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นล้อขนาด 2 นิ้วนะครับ เป็นเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับ ขนาด 50x38 mm นะครับ ก็ 5 เซนกว่าๆนะครับ มีระบบล้อคู่นะครับ มีเบรกด้วย นะครับ อันนี้เขาเคลมไว้ว่ารับน้ำหนักได้100 โลนะครับ ตัวนี้ แต่ว่าต้องใส่ทั้ง 4 ล้อนะครับ จะรับน้ำหนักได้100 โล เดี๋ยวผมจะทดลองนะครับ หลังจากประกอบเสร็จก่อนแล้วกัน เพราะว่าผมจะต้องมีทรายด้วยนะครับ นี่เห็นว่านี่เป็นกระบะเลี้ยงสัตว์ผมเลี้ยงกิ้งก่านะครับ เดี๋ยวจะทำการประกอบติดตั้งเข้าเป็นฐานของล้อ ของกระบะตัวนี้นะครับ กระบะผสมปูนเนี่ย อ่างจากุชชี่ของลูกผมเนี่ย แล้วก็ จะเอาทรายใส่นะครับ ดูซิว่ามันจะรับน้ำหนักได้ถึง100 โลจริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราไปดูการประกอบติดตั้งกันเลยแล้วกันนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ล้อเลี้ยงสัตว์อเนกประสงค์ของผม เดี๋ยวจะมาแทนตรงนี้นะครับ อันนี้มันยังไม่มีล้อเดี๋ยวจะทำอีกทีหนึ่ง เรื่องเทสน้ำหนักเดี๋ยวจะให้ลูกขึ้นไปเล่นนะครับ อีกทีหนึ่งเดี๋ยวให้ดูข้างใต้ก่อนว่าติดตั้งยังไงเนาะ ข้างบนติดตั้งแบบนี้เพราะว่าจะได้ช่วยรับน้ำหนักนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นพลาสติก เวลาเหยียบหรือว่าอะไรเนี่ยมันจะเกิดแรงกดแล้วก็มันไม่ติดพื้นเนาะอาจจะทะลุนะครับ ก็เลยใช้ตัวนี้มาช่วยนะครับ นี่นะครับ ติดตั้งแบบนี้4 ล้อนะครับไม่รู้เอาระบบเบรกมาทำไมนะครับเพราะว่าอยู่ข้างใต้นะครับทำอะไรไม่ได้ ก็ ใครจะซื้อก็เลือกให้เหมาะสมนะครับ นี่ โอเคครับเดี๋ยวไปดูการทดสอบครับ ทดสอบนะครับทดสอบ ให้ลูกเล่นกัน
แม่เล่นด้วยได้ไหม
น้องมาอยู่เหรอ
ควรลูก
น้องอยู่ข้างในเลยกับลูกเลยพ่อจะเข็น
ไม่เอาไม่เอาแม่ ไปลูกไปข้างหน้า
นั่งบนไม้ลูก สบายมากรับน้ำหนัก แม่50ลูก20เอาพี่ภูมาเข็น
พี่ภูมาแล้ว เร็วเร็วเร็ว
นี่ก็เกือบ100แล้วนะครับสองคนนี้ 60-70 โลสบายมากครับ
เร็ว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  อ่ะเดี๋ยวแม่ลง ขวัญเข็นให้แม่อ่ะ
เข็นไม่ไหว
ลองดูอยู่ข้างหลังขวัญอยู่ข้างหลังอ่ะขวัญอยู่ข้างหลังข้างหลังจะไปแล้วนะ บายอ่ะ
โอเคพอได้ละ
หายไหม
ก็ประโยชน์จริงๆก็เนี่ยครับทำ สำหรับเลี้ยงสัตว์นะครับเคลื่อนย้ายสะดวกเพราะว่าข้างในมีทรายนะครับก็จะหนักประมาณอันนี้ประมาณ50 โลนะครับ ถ้าใครจะ ประดิษฐ์อะไรที่ใช้เคลื่อนที่ก็ลองพิจารณา ล้อรถเข็นแบบนี้ดูนะครับน้ำหนักได้100 โลแต่ก็ต้องใส่4 ล้อนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงขอจบไปก่อนนะครับสวัสดีครับ